สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Roblox นะครับผมในด่านที่มีชื่อว่า Find The Button นะฮะ ในช่วงคริสต์มาสแบบนี้มีด่านหนึ่งที่ผมอยากลองเล่นมากเลย ด่านที่ผมอยากจะเล่นนะฮะ มีชื่อว่า Snowy Holidaze Dance Dance อะไรว่า Dance เหรอ Snowy Holidaze นะครับผมในระดับ Hard เลย ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ต้อนรับวันคริสต์มาสกันหน่อยไป ลุยกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ใน ดินแดน ร้านขนมร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งข้างนอกหิมะตกหนักเลยนะครับคริสต์มาสแล้ว เราต้องหาสำรวจกันเลยครับว่า ปุ่มอยู่ที่ไหน <laughs> ปุ่มอยู่ที่ไหน ว่าแต่มันจะเป็นปุ่มลักษณะเดิมไหมอะ มันคือปุ่มเดิมเลยไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนะฮะ นี่คือโหมด hard เลยนะฮะผมว่าหายากแน่เลยอะ room 1นะครับมีทั้งหมด15 room นะครับผม โอเค เราต้องหาปุ่มนะฮะ ซ่อนอยู่ที่ไหนนะ มันอาจจะซ่อนอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ เราต้องรู้ก่อนว่าปุ่มอะลักษณะเป็นยังไงก่อนนะครับ ปุ่มจ้าอยู่ไหนปุ่ม <laughs> ซ่อนอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไม่มี ปุ่มอยู่ที่ไหนกันนะ มันจะมีการแบบซ่อนไหม ซ่อนตามของไหม ไม่มีใช่ไหมไอ้อย่างอื่นคลิกไม่ได้เนาะ โอเค ไม่มีนะฮะ ปอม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  โอ้โหหาตั้งนาน อยู่นี่ มันซ่อนอยู่นี่ โอ้โห เราก็หาตั้งนาน เอาเดินมาเจอเลย <laughs> บังเอิญจัด โอ้ย คือมันอยู่ตรงไอ้ใต้ candy ครับ เอามาห้อง3เลย แล้วห้องมีอยู่แค่นี้ด้วย ต้องเจอแล้วนะ โอเค ลักษณะปุ่มคือเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสีเปลี่ยน นี่ไง เป็นไม้ โอเค เจอเลยครับ จังหวะนี้ ห้องนี้ ห้องที่4นะครับ ปุ่มอยู่ไหนวะ เพดานไม่มีนะ แถวๆคนมีไหม ต้องดูตามผนังให้ดีนะครับ อาจจะอยู่ตามผนังก็ได้ ไม่มีเลยอะ ใต้นี้มีไหมไม่มีนะฮะ รถไฟ คนหรือเปล่า ไม่น่าใช่ ไม่ใช่นะครับ โอเค ไม่มี อุ้ยต้องดูให้ดีนะฮะ อันนี้ยากจริง เอ๊ะ ผมเห็นอะไรตรงนี้น่ะ โอเค อุ้ย ลงได้ปะลงแล้วตายปะ อ้าว โอเค ไม่ตาย <laughs> แต่ขึ้นยังไงก่อนอ๋อขึ้นได้ขึ้นได้โอเค มาครับต่อไปห้องที่5แล้วครับรูมมีอยู่แค่นี้อุ้ยอย่าบอกว่าต้องลงไปอ่ะดำลงไป เพราะว่ามันลงได้อาจจะซ่อนอยู่ใต้นี้ก็ได้ครับโอเค มาต่อไป ตรงนี้ก็มีนะ หาดูดีๆเผื่อมีไม่มีนะครับแล้วมันจะเป็นอะไรได้วะเนี่ยงง กำแพงนี้ไม่มีนะ กำแพงนี้ผมดูกำแพงแล้วไม่มีนะครับเดี๋ยวผมดูดีๆก่อนผมดูดีๆก่อน ถ้ากำแพงไม่มีหรือทางขึ้น ก็ไม่มีนะทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันอาจจะอยู่ตรงทางขึ้นก็ได้ลองดูตรงนี้สิมีไหม ตรงนี้ก็ไม่มีครับ โอเคแสดงว่า ไม่ใช่อย่างที่เราคาดไว้ <laughs> ค่อยๆโดดปึ๊บโอเค หาดูดีๆก่อน หาดูดีๆ ตอนนี้นี่ไงเจอแล้วอยู่กำแพงต่อไปครับ ห้องที่ 6ห้องที่6นี้กำแพงดูกำแพงให้ดีนะฮะเนื่องจากว่าเนียนกับกำแพงมาก ตอนนี้ห้องมีอยู่แค่นี้ด้วย ดูให้ดีดูให้ดี อาจจะชิดอยู่หลังนี้ก็ได้ไม่มี หลังนี้ล่ะ หลังนี้ไม่มีนะฮะ ตรงนี้มีไหม ไม่มีนะครับอุ้ยข้างล่างของขวัญเพียบเลย อย่าไปโซนนั้นบ้างจัง ตรงนี้ไม่มีนะครับว่าไงเจ้าเพนกวินนายรู้เปล่าว่า ปุ่มอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
น้องก็ไม่รู้ แล้วเราจะรู้ไหม โอ้ยซ่อนเก่งเหลือเกินซ่อนเก่งซ่อนเก่ง ผมว่ากำแพงนี่แหละ มันคือกำแพงนี่แหละแต่ว่าหาก่อนว่าอยู่ตรงไหน ในนี้ปะซอกนี้ไม่ใช่ ซอกนี้อะดูดีๆนะฮะ ระดับ hard อะไรก็เกิดขึ้นได้ซอกนี้ซอกนี้ไม่มีนะ ไม่มีนะครับตรงนี้มีไหม ไม่มี โอ้ <laughs> อยู่หลังคาเลยนี่หว่าอยู่เพดานเลย โอเค อยู่เพดานเลยครับโอเคครับต่อไปด่านที่7ฮะ อ๋อปุ่มอยู่ใส่นะอ้าว <laughs> อันนี้เจอง่ายเลย มาครับต่อไปจะเป็นรูมที่8นะครับห้องนี้เป็นห้องครัว ปุ่มผมว่าอยู่หลังตู้เย็น <laughs> คงไม่ซ่อนเลยขนาดนั้นแล้วมั้ง ไม่มีฮะ เอ๋ อยู่ไหนนะอุ้ยแล้วห้องเล็กมากด้วย ห้องเล็กมากต้องหาเจอง่ายๆหน่อย ใต้โคมไฟมีไหมไม่มี ตามกงตามกล่องไม่มี จานล่ะไม่มี คุกกี้เพดานตรวจสอบเพดานให้ดีฮะหลังกล่องของขวัญไม่มีนะ อุ้ยเรื่องหายไปไหนล่ะ หายไปใส่ ใต้โต๊ะใกล้โต๊ะเก้าอี้ไม่มีอุ้ยหายากจริงรอบนี้คุณผู้ชม หรือว่าอยู่ในซอก <laughs> คงไม่ใจร้ายเกินไปถึงขนาดซ่อนข้างๆนั้นละอุ้ยปีนได้เหรอ เหมือนจะปีนได้ มีไหมครับโซนนี้อ้าว อยู่ข้างตู้เย็นนี่เอง วู้ เห็นชัดเจนเลยครับมาต่อไปด่านที่9ครับรูมที่9นี่สมัยแต่ห้องเล็กมันก็ดีอย่างนะมันจะได้แบบไม่ต้องหากว้างๆ <laughs> ไกลเกิน ดูเพดานอ้าวพอจะบอกว่าดูเพดานผมก็เจอสิ่งนี้เขาให้จัดไปพี่น้อง อู้ห้อง10แล้วครับเหลือแค่6ห้อง เท่านั้นมา อีก5ห้อง6ห้องนะฮะวันนี้คุณเห็นปุ่มไหมไม่เห็นอ่ะไปที่อื่นไปขอโทษครับ ปุ่มอยู่ไหนนะเจ้าตัวเล็กเจ้าเห็นไหม
ไม่เห็นอย่ามายุ่งข้ากำลังทำหน้าที่อยู่
ขอโทษครับ ปุ่มอยู่ไหน ขอละลาบละล้วงปีนขึ้นหน่อย มีไหมไม่มีเพดานต้องดูให้ดีนะฮะกำแพง อาจจะซ่อนอยู่แถวนี้ก็ได้ กล่องของขวัญเพียบเลยขอแอบเปิดสักกล่องได้ไหมอ่ะเผื่ออยากรู้ว่า ใครให้อะไรมา <laughs> อุ้ยไม่มีอ่ะเดี๋ยวนะ เพดานไม่มีนะ เอ๋ อ๋ออ้าว <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาเห็นเส้นชัยอยู่โน้น <laughs> จะบักเหรอ <laughs> อย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวขี้เกียจเล่นใหม่ผมก็ยังหาไม่เจอนะฮะอาจจะอยู่ตามกล่องก็ได้ผมดูดีๆก่อน กล่องอาจจะอยู่ตามกล่องก็ได้นะสังเกตดูดีดูดีๆดูดีๆปั๊บปั๊บปั๊บ อันนี้อยู่ตามกล่องจริงด้วยปุ่มแดงเชียวนะ โอเคครับด่านที่11แล้วฮะรูม11ปุ่มอยู่ไหน ปุ่มอยู่ที่ใด โปรดบอกให้ฉันรู้ทีวันนี้เจ้าเพชรกินน้อย
สวัสดีครับ
เจ้าเพชรกินน้อยอยู่ที่นี่หนาวไหม <laughs> คงไม่หนาวหรอกเป็นสัตว์ที่อยู่โคตรเหลืออยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวนะแต่ตอนนี้ปุ่มอยู่ไหนอ๋อ อันน่าเห็นนะอย่าคิดว่าไม่เห็น อุ้ยรอบนี้กล่องเยอะเลยครับด่านที่12นะฮะ อุ้ยโซนนี้กล่องเยอะมากจะเยอะไปไหนอะแม่คุณ ผมว่าตามกล่องนี่แหละ ไม่หรอกผมว่ากำแพงมากกว่า <laughs> ถ้าให้เดาผมว่าอยู่กำแพง มันก็ตามซอกเนี่ยแถวๆเนี่ย ไม่มีแฮะ <laughs> คิดไปเอง ปีนได้ไหมปีนได้อันแน่นั่นไงจริงด้วย <laughs> ตามซอกตามตรอกอันแน่ อย่าคิดว่าฉันจะหาไม่เจอนี่หาแล้วล่ะ <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นแค่ด่านแรกก็หานานอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอ้ต่อไปรูม13นะครับอันนี้คืออะไรซานต้าตอน disturb นะครับโอเค อยู่ไหนปุ่ม รอบนี้ห้องเริ่มกว้างขึ้นนิดหน่อยนะฮะปุ่มอาจจะแบบหายากขึ้นนะฮะ โอเค อยู่ไหนนะ อยู่หลังนี้หรือเปล่าอุ้ยปีนได้ด้วย ดูมุมกว้างกัน อันแน่ผมเห็นแล้วอยู่นู่นต้องไปไกลๆเลยนะ นี่ไง อยู่นี่ครับโอเค สบายสบายไม่ยากอุ้ยโซนหิมะอ่ะ ช่วยด้วยผมจมลงไปในหิมะ Help me please นายก็คือไปไหนสิ <laughs> ก็แค่เนี้ยมา แล้วปุ่มอยู่ไหนล่ะอุ้ยอย่าบอกต้องจมลงหิมะถึงจะเจอปุ่ม <laughs> ไม่หรอกมั้ง ก็ยากไปนะนี่อยู่นี่อยู่นี่ เจอง่ายๆอยู่ อันนี้ระวังจมนะฮะ ห้องที่14 10 15แล้วเหรอห้องสุดท้ายแล้วดิ ไวจัดแต่เจอง่ายมาก <laughs> โอเค congratulation นี่ยากแล้วเหรอเนี่ย รู้สึกว่าหาง่ายกว่าไอ้ด่าน Adventure รอบนั้นอีก <laughs> ด่านสุดท้าย นี่ผมคาดหวังแบบด่านสุดท้ายแบบยากมากเลยนะ congratulation ตอนนี้คุณสามารถทำภารกิจสำเร็จนะครับ ในการหาปุ่มนะฮะในด่าน Snowy Holidaze ขอบคุณที่เล่นนะครับผม แต่ว่าด่านที่ยากที่สุดในด่านนี้คือด่านหนึ่งนะ <laughs> ด่านหนึ่งนี่คือหาอย่างนาน โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับFind The Button นะฮะ เกม Roblox ของเราใน map นี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนายแมวดำด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า วู้